การเตรียมนะคะ เข็มซ่อนปลาย ไม้เคาะ หูฟัง ไฟฉาย ส้อมเสียง ไม้กดลิ้น ไม้พันสำลี สำลีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ้าก๊อซ และถุงมือค่ะ จากนั้นนะคะก็ เตรียมสถานที่แล้วก็ จัดสิ่งแวดล้อมให้เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นการประเมินศีรษะและใบหน้าค่ะ ศีรษะของคนไข้นะคะ มีความสมมาตรนะคะ ไม่มีรอยโรคค่ะ ลักษณะของใบหน้านะคะ no moon face ค่ะ no thalassemia no jaundice no Down syndrome no edema no butterfly no rash ค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นการคลำค่ะประเมินก้อนนะคะ เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ เจ็บไหมคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินตาค่ะ ลักษณะของคิ้วของคนไข้นะคะ ตำแหน่งของคิ้วมีการกระจายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของลูกตานะคะ อยู่ในแนวสมมาตรค่ะ ไม่มีภาวะตาโปนค่ะ แล้วก็หนังตานะหนังตานะคะ ไม่มีบวม ไม่มีช้ำ แล้วก็ไม่มีก้อนค่ะ แล้วก็ไม่มีการม้วนของขนตาค่ะ ตาขาวนะคะ ไม่มีภาวะเหลืองนะคะ แล้วก็ไม่มีเส้นเลือดฝอยค่ะ เยื่อบุตานะคะ ไม่มี ไม่มีซีด ไม่บวม ไม่แดง ไม่มีตุ่มหนองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระจกตาค่ะ ขออนุญาตนะคะ ไม่มีนะคะ กระจกตามีความใสนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ รูม่านตานะคะ มีขนาดเท่ากันค่ะ ตอบสนองต่อแสงได้ดีค่ะ จากการตรวจปฏิกิริยาเส้นประสาทสมองคู่ที่สอง Optic Nerve และคู่ที่สาม Oculomotor Nerve นะคะ มีการตอบสนองต่อแสงได้ดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจ Range of Movement แปดทิศทางค่ะ ก็คือเส้นประสาท สมองคู่ที่สาม Oculomotor Nerve สี่ Trochlear Nerve และหก Abducens Nerve นะคะ ให้คุณผู้ป่วยมองตามนะคะ ค่ะ มีการตอบสนอง ได้ดีค่ะ เบาๆนะคะ เคลื่อนนะคะจะเป็นการตรวจวัดลานสายตาค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่สอง Optic Nerve นะคะ จะให้คนไข้นะคะทำตามพยาบาลนะคะ ให้คนไข้ กางแขนออกนะ นะคะ แล้วก็กระดิกนิ้วไปทางด้านหลังนะคะ จนไม่มองไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะ การตรวจวัดลานสายตาของคนไข้ปกติดีค่ะ ต่อไปประเมินหู ไปนะคะจะเป็นการประเมินหูนะคะใบหูของคนไข้นะคะ มีขนาดเท่ากันทั้งสองด้านนะคะ ไม่มีก้อน ไม่มีรอยโรคค่ะ ต่อไปนะคะจะประเมินช่องหูนะคะ นิดนึงนะคะ ช่องหูของคนไข้นะคะ ไม่มีสิ่งแปลกปลอมค่ะ อีกข้างนึงนะคะ ข้างนึงก็ไม่มีสิ่งแปลกปลอมเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมิน whispering test นะคะ เดี๋ยวคนไข้บอกนะคะว่าได้ยินไหม ได้ยิน อีกข้างนึงนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยิน โอเคค่ะ จะเป็นการฟังเสียง Weber test แล้วก็ Rinne test ค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ แปด auditory nerve ค่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ ได้ยินไหมคะ ได้ยิน ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ ชัดเลย
โอเคค่ะ การฟังเสียง Weber test และ Rinne test ปกติดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินจมูกและไซนัสนะคะ ลักษณะภายนอกของจมูกนะคะ รูปร่างปกติค่ะ ตำแหน่งอยู่ตรงกึ่งกลางค่ะ ไม่มีบิดเบี้ยว แล้วก็ไม่ปีกจมูกทั้งสองข้างสมมาตรกันค่ะ อ่ะ นิดนึงนะคะคนไข้ ลักษณะภายในรูจมูกนะคะ ไม่มีสิ่งคัดหลั่งนะคะ แล้วก็ผนังกั้นจมูกอยู่ในแนวตรงค่ะ นะคะจะเป็นการคลำและเคาะไซนัสบริเวณ frontal sinus ค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่ ต่อไปนะคะจะเป็นตำแหน่ง เอ่อ maxillary sinus ค่ะ เจ็บไหมคะ ต่อไปนะคะจะเป็นตำแหน่ง ethmoidal sinus ค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ เจ็บไหมคะ โอเคค่ะ จากการคลำและเคาะไซนัสไม่มีการเปิดเจ็บค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินปากและช่องคอนะคะ ให้คน ไข้นะคะ อ้าปากนะคะ ริมฝีปากของคนไข้นะคะ มีความชุ่มชื้นค่ะ ไม่มีตุ่ม ไม่มีบวม ไม่มีรอยโรคค่ะ ไม่มีปากนกกระจอกนะคะ เหงือกของคนไข้นะคะ อ่า เป็นสีชมพูนะคะ ไม่มีบวม ไม่มีการหดร่น ไม่มีเลือดออกไรฟันค่ะ แล้วก็ ฟันของคนไข้นะคะ ไม่มีฟันผุ ไม่มีฟันโยก แล้วก็ไม่มีฟันปลอมนะคะ ให้คนไข้อ้าปากนะคะ ต่อมทอนซิลของคนไข้นะคะ มีลักษณะเกรดสองนะคะ ไม่มีบวม ไม่มีแดง ไม่มีหนองค่ะ แล้วก็ผนังคอของของคนไข้นะคะ ไม่บวมแดง แล้วก็ไม่มีตุ่มหนองค่ะ จะได้ ลิ้นของคนไข้นะคะ มีสีชมพูนะคะ ไม่มีรอยโรค ไม่มีลิ้นเลี่ยน ไม่มีฝ้าขาว no tongue tie ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งอยู่ปกติดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำต่อมไทรอยด์ค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคลำต่อมน้ำเหลือง tonsillar lymph node ค่ะ เจ็บไหมคะ จากการคลำนะคะ คนไข้ไม่มีบวมไม่มีการกดเจ็บค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินผิวหนังนะคะ ให้คนไข้กางแขนนะคะ ค่ะ ลักษณะของสีผิวนะคะ ไม่มีขุย ไม่มีรอยโรคนะคะ สีผิวเป็นสีขาวอมเหลืองค่ะ แล้ว no pallor no jaundice no cyanosis ค่ะ ไม่มีลักษณะรอยโรคนะคะ เอ่อ ไม่มีผื่น ไม่มีก้อนนะคะ นะคะจะเป็นการคลำค่ะ จะประเมินความหยาบและความละเอียดของผิวหนังนะคะ ให้คนไข้กางแขนนะคะ ผิวของคนไข้นะคะ เรียบดีค่ะ ไม่ไม่หยาบนะคะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นดีค่ะแขนผิวหนังของคนไข้นะคะ อุณหภูมิเท่ากันทั้งสองข้างค่ะ จากนั้นจะเป็นประเมินการตึงตัวของผิวหนังค่ะ ผิวหนังของคนไข้นะคะ คืนสู่สภาวะปกติทันทีค่ะค่ะจะเป็นการประเมินเล็บค่ะ ให้คนไข้แบมือนะคะ เล็บของคนไข้นะคะ สะอาดดีค่ะ รูปร่างปกติดีค่ะ no clubbing finger no spoon nail ค่ะ จะเป็นการทดสอบ capillary filling นะคะ ขอนิ้วนะคะ ค่ะ คืนตัวภายใน สอง วิค่ะ นะคะจะเป็นการประเมินหนังศีรษะค่ะ การคลำหนังศีรษะ เจ็บไหมคะ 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 โอเคค่ะ จากการ คลำนะคะ ไม่มีการอักเสบ ไม่มีแผล ไม่มีรังแค ไม่มีก้อน ไม่มีเหานะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการทดสอบการหลุดร่วง เส้นผมสามตำแหน่งค่ะ ค่ะ จากการทดสอบการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ มีหลุดร่วงสองเส้นนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ เป็นการคลำต่อมน้ำเหลืองบริเวณใบหน้าและลำคอนะคะ ตำแหน่ง submandibular lymph node ค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะจะเป็น deep cervical chain lymph node ค่ะ ให้คนไข้เอียงคอนะคะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ เจ็บไหมคะ ต่อไปนะคะจะเป็น ตำแหน่ง supraclavicular lymph node ค่ะ เจ็บไหมคะ ไม่ค่ะ เจ็บไหมคะ โอเคค่ะ จากการคลำนะคะ ไม่มีการกดเจ็บค่ะ ปกติดีค่ะ ท้องของคนไข้นะคะ ไม่มีแผลเป็นนะคะ ไม่มีแผลลาย ไม่มีบาดแผลค่ะ แล้วก็ไม่มีผื่นนะคะ สีผิวของคนไข้นะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ ตำแหน่งอยู่กึ่งกลางพอดีค่ะ แล้วก็ลักษณะสะดือก็อยู่กึ่งกลางค่ะ ความสมมาตรของหน้าท้องก็อยู่กึ่งกลางดีค่ะ ปกติดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฟังเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ค่ะ ค่ะ จากการฟังเสียงทุกๆ สิบห้า วินะคะ การเคลื่อนไหวของลำไส้ ปกติดีค่ะ นะคะจะเป็นการเคาะทั่วท้องค่ะ เจ็บไหมคะคนไข้ ไม่เจ็บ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 ค่ะ การเคาะทั่วท้องของคนไข้ไม่มีการกดเจ็บถือว่าปกติดีค่ะ จะเป็นการเคาะทุบไตค่ะ เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
เจ็บไหม อ่าจากการเคาะทุบไตนะคะ คนไข้ไม่มีการกดไม่มีกดเจ็บถือว่าปกติดีค่ะ นะคะ จะเป็นการคลำท้องคลำตื้นค่ะ คนไข้เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ คนไข้เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ อ่าต่อไปจะเป็นการคลำลึกค่ะ คนไข้เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ ค่ะ จากการตรวจคลำตื้นและคลำลึกนะคะ คนไข้ไม่มีการกดเจ็บค่ะ ถือว่าปกติดีค่ะ จะเป็น อ่า test for appendicitis ค่ะ คนไข้เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บค่ะ โอเคค่ะ จากการกดนะคะ คนไข้ไม่มี อาการกดเจ็บ แล้วก็ไม่มีบวมค่ะ จะเป็นการประเมินระบบประสาทนะคะ ประเมิน orientation ค่ะ time place person อ่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อสิบแปดนาฬิกา
ค่ะ อ่า คนไข้ทราบไหมคะว่าคนไข้อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
อ่าแล้วเอ่อคนที่มากับคนไข้ด้วยเป็นใครคะ
เป็นพี่ชายค่ะ
อ่าต่อไปนะคะจะเป็นการประเมิน memory ค่ะ recent remote แล้วก็ recall ค่ะอ่าคนไข้กินอะไรมาคะตอนเที่ยง
เอ่อ ข้าวมันไก่ค่ะ
อ่าแล้วตอน อ่าแล้ว ภูมิลำเนาเป็นคนที่ไหนคะ
เอ่อเป็นคนสงขลาเกิดที่หาดใหญ่
แค่นั้นก่อน อ่าพยาบาลจะให้อ่าคำสามคำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพยาบาลจะมาประเมินใหม่นะคะ ก็คือจะมีโทรศัพท์ กระเป๋า แล้วก็ไฟฉายค่ะ จบ จะเป็นการประเมิน Glasgow Coma Scale นะคะ อ่า E ของคนไข้นะคะอ่าสามารถลืมตาเองได้ค่ะ แล้วก็ V ของ คนไข้ ชื่ออะไรคะ
อ่าฟ้าใสค่ะ
ค่ะ V ของคนไข้นะคะสามารถตอบโต้ได้ค่ะ แล้วก็ M ให้คนไข้ยกมือค่ะ เอาลงค่ะ โอเคค่ะ M ของคนไข้นะคะ ก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวเองได้ค่ะ จากการตรวจ Glasgow Coma Scale นะคะ อี สี่ วี ห้า เอ็ม หก รวมกันเป็น สิบห้า คะแนนนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ แล้วก็จะถามถึง สามคำที่ พยาบาลได้ให้ไปนะคะ มีอะไรบ้างคะ
โทรศัพท์กระเป๋าแล้วก็ไฟฉายค่ะ
โอเคค่ะ ถือว่าปกติดีค่ะ จะเป็นการประเมิน superficial sensation ค่ะ ให้คนไข้หลับตานะคะ แล้วก็จับสิ่งของค่ะว่าเป็น มีลักษณะอย่างไรคะ
เป็นสากๆขรุขระ
โอเคค่ะ ปกติดีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมิน light touch ค่ะ คนไข้รู้สึกตัวไหมคะ
รู้สึกค่ะ
ทางด้านไหนคะ
ขวาค่ะ
รู้สึกตัวไหมคะ
รู้สึกค่ะด้านซ้าย
โอเคค่ะ จะประเมิน pain ค่ะ โดยใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ หรือ set pin นะคะ รู้สึกไหมคะ รู้สึกอย่างไรคะ
เหมือนมีอะไรแหลมๆจิ้ม
ทางด้านไหนคะ
ด้านขวา
เจ็บไหมคะ
ไม่รู้สึกค่ะ
อ่า แล้วด้านไหนคะ
ด้านซ้ายค่ะ รู้สึกค่ะด้านขวา
ค่ะ ปกติดีค่ะ ค่ะจะประเมิน deep uh, sensation ค่ะ proprioceptive sense นะคะ อ่า กระดกขึ้นหรือลงคะ
ขึ้น
ขึ้นหรือลงคะ
ขึ้นค่ะ ลงค่ะ
โอเคค่ะ ปกติดีนะคะ จากการตรวจร่างกายทุกระบบนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติดีนะคะ แล้วก็คนไข้นะคะจะต้องมาตรวจสุขภาพเป็นประจำนะคะ ก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ จะได้มีสุขภาพดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วนะคะก็เก็บอุปกรณ์แล้วก็ทำการล้างมือค่ะ แล้วก็บันทึกผลค่ะ